สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว CBR 250 นะครับ อัพเป็น CBR 286 cc นะครับ ไปดูว่ามีอะไรบ้าง 1 นะครับ เสื้อตัวเนี้ยเราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนลูกสูบ CBR 250 นะครับ KYJ แต่ตัวเนี้ยผมไปปาดมานึกว่ามันใช้ได้ แต่ว่าแรงอัดมันรั่วลงใต้ลูกหมดละ เลยเปลี่ยนลูกเลยนะฮะจริงลูกอะขนาดเท่ากันเลย 76 มิลนะครับ เท่ากันหมดเลย เป๊ะ สลักอะไรเท่ากันหมดเลย นี่ก็มีปัญหาว่ามันมีรอยด้วยนะครับ แหวนเหวินอะไรใช้ด้วยกันหมดเลย แหวน แต่ว่าลูกความพิเศษของลูกสูบมันหัวมันไม่เหมือนกันครับ หัวมันจะเป็นเหมือนว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นลูกเซตหัวมาอีกอย่าง แต่ว่าของ 300 หรือ 286 เนี่ย หัวเขาจะลดกำลังอัดลงนะฮะ เพื่อให้กำลังอัดเท่าเดิม 10.7 ต่อ 1 นี่แหละ แต่ถ้าเราใช้ลูก 250 ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ากำลังอัดมันจะเยอะมาก น่าจะไป 13 ต่อ 1 นู่นแหละครับ ถ้าสายแรงอัดก็ใช้ลูก 250 ได้ แรงอัดเยอะ แต่ไม่แนะนำ ส่วนที่อัพ 286 ได้ก็เพราะว่าข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้ข้อเหวี่ยง ตัวนี้เป็นเครื่องของ 250 KYJ นะครับ แต่ว่าเราอัพข้อเหวี่ยงใส่ K33 ก็คือ CBR 300 นะครับ นี่ข้อเก่ามัน ข้อเดิมพัง ข้อเดิมเป็น KYJ นะครับ พังนะฮะชาร์ปไหม้ชาร์ปละลาย ตัวนี้ก็เป็นข้อเหวี่ยงที่พังของ K33 เหมือนกัน 286 เอามาเทียบกันนะครับ ตับตรงเนี้ยมันจะไม่เท่ากัน ตัว 250 เนี่ย สลักเขาอยู่ล่างเห็นไหม แต่ตัว 286 เนี่ย ชักจะมีชักขึ้น แต่ว่าก้านสั้นลง ก้านสูบจะสั้นลงนะครับ เดี๋ยวเครื่องมือไม่มีวัด ก็คร่าวๆเปลี่ยนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอของรออะไร สปริงคลัตช์แต่งอื่นๆก็ใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะครับ 250